ทำไมนักบินหลายประเทศในสงครามโลกครั้งที่สองถึงกลัวศูนย์เล็งแบบนี้ และศูนย์เล็งแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยศูนย์เล็งแบบนี้เนี่ยถูกติดตั้งบนปืนไรเฟิลที่เรียกว่า เอส เอ็ม แอล อี โดย เอส เอ็ม แอล อี เนี่ยมันก็คือเวอร์ชั่นย่อของปืน Lee Enfield นั่นเอง และแน่นอนว่าในสงครามโลกครั้งที่สองนั้น เทคโนโลยียังไม่ก้าวหน้านะครับทำให้ทหารหลายประเทศต้องคิดค้นอุปกรณ์ช่วยเล็งยิงเครื่องบินที่บินได้ไม่เร็วมากของข้าศึก อย่างปืน Lee Enfield จะมีการติดตั้งศูนย์เล็งแบบนี้ที่เรียกว่า Ring Spider Anti-Aircraft โดยศูนย์เล็งแบบนี้นะครับจะช่วยให้นักบินเนี่ยมีโอกาสในการยิงโดนเครื่องบินของข้าศึกมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับจะมีวงแหวนแบบนี้ เวลายิงเนี่ยนักบินจะต้องใช้ประสบการณ์สูงก็คือ เมื่อเครื่องบินบินเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับต้องกะให้เครื่องบินเนี่ยบินเข้ามาในวง และยิงอยู่ในขณะที่เครื่องบินเนี่ยนะครับทับกับจุดตรงกลางแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าโอกาสในการจะยิงโดนเนี่ยมันก็มีไม่มากอย่างแล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็มีโอกาสในการยิงโดนเช่นเดียวกัน หากเครื่องบินเนี่ยทำการบินโจมตีจากระยะใกล้นะครับ รวมไปถึงศูนย์เล็งแบบนี้เนี่ยนอกจากใช้การโจมตีอากาศยานแล้วยังใช้ในการเล็งทหารราบได้อย่างดียิ่งขึ้นอีกด้วย และในเอกสารเนี่ยก็ได้ระบุไว้เลยนะครับว่ามีการทดลองใช้ศูนย์เล็งแบบนี้ และพบได้เลยว่ามันช่วยให้ทหารราบมีโอกาสยิงโดนเครื่องบินของข้าศึกได้มากขึ้นนั่นเอง และลองนึกภาพนะครับ หากเครื่องบินโจมตีกำลังจะบินมาโจมตีทหารราบเนี่ยแล้วมีทหารราบหลายคนเนี่ยทำการยิงด้วยศูนย์เล็งแบบนี้ มันก็ต้องมีสักนัดนั่นแหละครับที่ยิงโดนเครื่องบินได้เหมือนกัน